มา สวัสดีค่ะ ต่อด้วยของหวานนะคะ พี่น้อง หลังจากกินส้มตำเสร็จนะคะ มากินแตงไทยแล้วก็ฟักทองแตงไทย สาวๆหน้ามนนี่นะคะ มา แบบ กินแซ่บทุกคาบ ความอ้วนมันจะไปไหนเสียนะคะ พี่น้อง แซ่บอร่อยทุกคาบ หอมหวานทุกคาบเนี่ย ความอ้วนมันจะไปไหนเสียคะ มันก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ความอ้วน อ้วนน่ารักไม่เป็นไรหรอกเนาะ จักหน่อย จักหน่อยแน่ เย็นด้วยค่ะพี่น้อง ย่าเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ แข็ง เป็นน้ำแข็งเลย